โอเคนะ <laughs> เพลงช้าเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่ วันนี้แพทไม่พูดถึงหรือไม่ร้องเพลงนี้ไม่ได้เลย วันนี้คือวันที่ สามสิบ ธันวาคม เป็นวันเกิดของคุณอาของแพทที่เป็นคนสำคัญในชีวิตแพทคนหนึ่งเลย แล้วคุณอาเนี่ยเขารักทะเลมาก ตอนที่คุณอาเข้าโรงพยาบาล แพทเคยบอกคุณอาว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลอ่ะแพทจะพาไปทะเล แต่สุดท้ายคุณอาไม่ได้ออก เรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนสิงหาที่ผ่านมา แล้ววันนี้คือวันที่เป็นวันวันคล้ายวันเกิดของเขาเนี่ย แพทก็ได้ไปที่ฐานทัพเรือสัตหีบทุกคนรู้จักไหมคะ เขาจะมีให้ออกเรือไปเหมือนไปโปรยอังคารใช่ไหม ที่เล่าให้ฟังไม่ใช่อะไรนะคะ แพทอยากบอกกับทุกคนว่า ถ้ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่เราอยากจะทำกับคนที่เขารักเราหรือเรารักเขาอะ เราไม่ควรจะผัดผ่อนมันไปก่อน เพราะจริงๆมันมีโอกาสตั้งเยอะตั้งแยะก่อนหน้านี้ที่แพทจะไปทะเลกับคุณอา แต่เราก็ไม่ได้ไปด้วยกัน ก็เลยอยากเล่าให้ทุกคนที่นี่ฟังในคืนนี้ แล้วก็ลองนึกดูว่าในหัวเราอ่ะมันมีชื่อใครมาเกิดขึ้นบ้าง อาจจะมีคนที่บ้าน อาจจะมีเพื่อน หรืออาจจะมีคนที่เราเคยสัญญากันไว้ว่าเราอยากทำอะไรสักอย่าง ก็ขอมอบเพลงนี้ไว้ให้ แล้วหวังว่าจะไม่ต้องเศร้ามากไปกับมัน แต่ว่า ถ้าในหัวเรานึกถึงชื่อใครขึ้นมาวันนี้หลังจากจบโชว์ก็ส่งข้อความหาเขาหน่อย หรือหาโอกาสไปทำอะไรดีๆด้วยกัน เพราะว่าบางที เวลาที่เราผ่อนไปก่อนเพราะคิดว่าเขาจะอยู่อย่างนั้นน่ะ เขาจะอยู่ตรงนี้แหละ บางทีวันพรุ่งนี้มันไม่ได้มีจริงเสมอไปนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนชื่นชมความรักที่เรามีกันอยู่ในตอนนี้ให้มันดีที่สุดเนาะ เพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไร กลับไม่เหลือเพียงตัวฉันกับใจที่มันแทบสลาย เธอทนทุกข์ใจ ทรมานและต้องอ้างว้างปวดร้าวมาเท่าไรฉันไม่เคยรู้เลย เธอ